ค่ะพบกับพี่รักนะคะพี่รักนิสสัน เอส เค ชัวร์บางบัวทองนะคะวันนี้พี่รักจะมาอัปเดตรถของพี่รักนะคะรถของลูกค้าพี่รักนะคะหนึ่งท่านนะคะเป็นคลิก E นะคะสีเทาดำคุณพงวิทย์วงศ์สำราญนะคะลูกค้าจะมารับรถวันที่ยี่สิบเก้า เดือนสิบนี้ที่จะถึงนี้นะคะก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่รักมาอัปเดตรถก่อนนะคะว่ารถลงจากโรงงานเป็นแบบไหนนะคะค่ะตามมาดูกันค่ะ รถที่ลงมาจากโรงงานนะคะด้านหน้าตรงนี้นะคะก็คือยังไม่ได้ลอกสติกเกอร์สีขาวนะคะจะมีตรงฝากระโปรงด้านหน้านะคะแล้วก็ตรงข้างบนหลังคานะคะพี่ละอ่าพี่รักก็ยังไม่ได้ทำการลอกนะคะตอนนี้คือรถยังไม่ได้ล้างเลยนะคะสิ่งแรกที่ทำให้กับลูกค้าเลยอันดับแรกเลยพี่รักติดฟิล์มให้กับลูกค้านะคะฟิล์มของพี่รักติดนะคะจะเป็นของไฮคูลเซรามิกนะคะรับประกันทั้งหมดเจ็ดปีนะคะลูกค้าเลือกติดเป็นหกสิบ แปดสิบนะคะแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะคะพี่รักจะมาให้อัปเดตดูนะคะว่าพี่รักแต่งรถอะไรให้กับลูกค้าของพี่รักไปบ้างนะคะ ลูกค้าพี่รักเป็นคนเลือกสีเทาดำนะคะรถรุ่นนี้เป็นคลิก E นะคะราคาก็จะอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะยังไม่รวมค่าสีนะคะ อ่าพี่รักลืมแจ้งเลยว่าอันที่สองนะคะที่พี่รักอัปเดตรถให้กับลูกค้านะคะก็คือกันศาสตร์นะคะพี่รักก็ติดกันศาสตร์คลิกให้กับลูกค้าไปแล้วนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าคลิปหน้านะคะพี่รักจะแต่งอะไรให้กับลูกค้า บ้างนะคะในตัวรถแล้วก็ภายนอกตัวรถนะคะยังไงเดี๋ยวคลิปนี้พี่รักขอลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเรามาตามอัปเดตคลิปพี่รักกันนะคะ ไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ